อะไรน่ะน้ำมนต์เหรอเณรสติมา
นี่ไม่ใช่น้ำธรรมดานะแต่น้ำเนี่ยอาจจะทำให้พวกเราชนะการแข่งที่จะถึงนี้ได้เลยล่ะ อ้าวขอให้ทั้งทีมจุ่มมือลงน้ำพร้อมๆกัน
เอาหน้าเอาหน้าน้ำมนต์ไง
จุ่มก็จุ่มนะ
ร้อนนะเณรเล่นอะไรเนี่ยน้ำมนต์อะไรอ่ะฉันไม่เอาด้วยหรอก
ร้อนไหมครับโยมทีโอ
ร้อนสิเป็นใครก็ต้องร้อนทั้งนั้นแหละเณรเสียสติหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วล่ะเป็นใครก็ต้องร้อนคนเหมือนกันร้อนเหมือนกันโยมเก่งกับโยมทีโอต่างชาติต่างภาษาต่างผิวพรรณแต่กลับรู้สึกร้อนเหมือนกัน
เณรจะบอกอะไรยิ่งพูดยิ่งงง
คนทุกคนเป็นคนเหมือนกันกับเราร้อนเหมือนกันเย็นเหมือนกันเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันอะไรที่เป็นความต้องการของเราคนอื่นเขาก็ต้องการเหมือนกันไม่มีความแตกต่างระหว่างความเป็นคนโยมเก่งเข้าใจถึง